ผมอ้างมาลองตอกแต่งผมสนใจ ผมอ้างแม่มันเหงื่อเหงื่อมันยางตายครับ มันเหงื่อยางตายเชิญครับ เออ โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ออกมาโบกมือไม่ได้หมายความว่าจะลาตำแหน่งนะที่รัก ค่ะ อยากบอกว่ายังสิอยู่อีกดน
ครับ
เมื่อโอกาสมาเวลาเอื้อ ไทยกันเองออแกไนซ์ ได้จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา ไหมไทยอุไรพร ไหมไทยหัวใจศิลป์
ครับผม
ศิลปิน คือศิลปะ ได้ถ่ายทอดจิตวิญญาณออกแม่จอบซองอยู่ข้างม่าน ขอโทษด้วยพี่น้องแม่ยนกอุท่านกับเจ้าของ แม่มึงเอ้ยคือเห็ดไปทั่วที คือเห็ดไปทั่วทีแท้แล้วพี่น้องก็โอ้ยจิตวิญญาณของพี่น้องก็คือกันค่ะคืออันนั้นคือความหักของพ่อของแม่ของพี่ของน้องซึ่งมอบให้ไหมไทยอุไรพร
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไหมไทยคือน้ำคอย แม่นกน้อยอุไรพรเพิ่นอ่อนซ่อนได้ตั้งสื่อ เดินทางมาจนหอดมือ สิแท่นเจ้าขาคุณ แม่เอ้ย ดีใจครับ
ค่ะ ดีใจพี่น้องเป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจ เป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจให้เว้าออกจากหัวใจเนาะพี่น้องค่ะอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยแสงตะเวนล่มมอคอยแม่นกน้อยอุไรพรอยู่เทิงหานเก่าโก่งซอง แนมไปเห็นพี่น้อง กำลังจ้องสิปอนเงิน
โอ้ย แม่
แนมไปเห็นพี่น้องกำลังจ้องสิปอนเงิน
กำลังจ้องสิบปอนกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
ปอนมาแล้ว
ปอนมาแล้วปอนมาแล้ว
ปอนมาแล้วเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทว่าแม่เว้ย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 เนี่ย
และอีพอเอ๋ยนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื
อ๋อ ไอ้ ครั่บผม
น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน
ครับผม โอ้ เบิ่งเบิ่งสื่อกันครับ โอ้โห ครับผมแม่ครับแม่ครับ
ค่ะ
แม่ครับอ่าครับ อ๋อ อ๋อครับผม
ค่ะนับตามพ่อสอนรุ่นบุกเบิกค่ะพี่น้องไหมไทย
โอ้ย ครับผม
รุ่นบุกเบิกจนมาสู่น้องๆลูกๆรุ่นเจนใหม่ค่ะนี่พลังแข็งแห้งของเสียงอีสานยุคคืนชีพ
แม่แม่แม่ครับ หลายปีแล้วนะครับแม่ซึ่ง ซึ่งผม ห่างหาย บ่ได้มาพอกับแม่ มื้อนี้เป็นบุญวาสนาของลูก ผมอยากฟังเสียงสดๆจากอีแม่แหม อยากฟังเสียงสดๆผลงานเพลง ผู้หญิงอย่างฉัน ไม่ต้องการเป็นนางเอก
ว่าให้แม่เป็นนางเอกดิ
เพราะว่า นางเอกรับบทหนักๆโอ้ยคิดว่า
สาหัสสากัน
คิดว่าต่อพอ
เจอแต่ความระทมขมขื่นรังควาน
แม่
ถูกนางมารร้ายย่ำยี บทนางเอกนั้นเศร้าเคล้าน้ำตาเสียสละทั้งปี แม่สิร้องเพลงนี่แม่
แม่แม่ แม่ลองเพลงอย่าง
ผู้หญิงกินเบียร์มีผู้หญิงกินเบียร์ป่ะเนี่ย
โอ้ หลายเกือบ
หลายเติบ
โอ้
มีกระเทยกินเบียร์ป่ะ
แม่แม่
หลายหลายหลายเดี๋ยวเอากระสอบมาก่อนละ
แม่ เอา เอา
เอากระสอบมาก่อน ผู้หญิงกินเบียร์
แม่
ก็เพราะอยากเคลียร์หัวใจ ที่ถูกผู้ชาย
ขอบคุณครับ
หลายใจมาทำให้มอง
ครับผม
โลกแฟนมาจี
โอ้โหโอ้โห ครับครับ
จนเรามอบใจให้ครอง
โอ้
ก็ถูกเจ้าของเขาทวงว่าเราเสียที ถอนตัวโดยดี แต่เราก็มีน้ำตา
แม่ครับแม่ครับ พูดถ้าบุญเลี้ยงเออเฮออยู่แม่ถ้าบุญเลี้ยงเออเฮออยู่
เออเหลือเพ้อเพ้อ
เออลูกพา
มันยืดบ่ได้เด้พี่น้อง
เออเออมันมันยืดบ่ได้
เพราะว่าอย่างมันไปเบิดแล้วเนี่ยเบิดสนามแล้วว่าเขาไป เออผู้นี้ก็อยากฟังแม่อยากฟังอย่างอยากเป็นนางโอ่งมันเป็นบ่ทันใดดอกเพราะตอนนี้แม่ยังสวมบทนางเอกอยู่
เนี่ยที่ โอ้
อันนี้นางเอกค่ะนางเอกค่ะ นางเอกแม่ค่ะ อ่ะ อ่ะนกจ๋านกจ๋าเอาเพลงแม่ม้วนๆมากันน่ะลามาดราม่าไม่ได้วันนี้บ่ให้ดราม่าบ่มีไม่มีไม่ให้เออเอามาม้วนม้วนม้วนขอเสียงขอเสียงโอ้
ไม่มี ไม่มี เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
โอ้นกยา เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใดนกยาเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสวง นกลงรัง ฟังฝันที่เคยทวินคนรักของข้าอยู่ไหนทำไมไม่มาร่วมบินข้าซิม กำลังใจ
ด่วนด่วนด่วนรักจะกลัวเสียแล้วคาดหวังทั้งแถวมาแล้วหัวใจว้าวุ่นเกือบเดินผิดทางหลายครั้งยังวัยรุ่น รับรักของหวานละมุนหากคุณคิดก่อนจะมารักกัน อย่าด่วนรักนักจะตรอมใจคุณฉันเองไม่เวียนเปลี่ยนหนหากคุณมันรักผูกพัน แน่ใจคุณแล้วเรื่องแคล้วนะฉันไม่หวั่นหากคุณซื่อตรงคงมัน แล้วมารักกัน ทันที ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่กลับมา เชิญครับเชิญครับอาทิตย์ครับ
ตัดไม่ขาดเพราะโตแต่ว่าถูกพันกับคุณ
มามามา
กับฉันเท่านั้นก็สุขใจแล้ว ไปฟังเสียจนเพลิดแววคิดไปแล้วหัวใจแป้วรักไม่มีแววที่รักคุณนี่อย่างไรหัวใจฉันจึงคอยเธอหรือว่าฉันหลงรักเธอของเธอสิ้นหวัง แม้ไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดฉันสักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉันคอย บ่จริงก็ทิ้งลืมง่าย น้ำใสแต่น้ำได้หักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวน ลวงหลอกสา ลืมแล้วหรือยังแสงเจ้าดังสะกิดเตือนใจ รักไกลพี่คง จำได้ต้องมูลนางมานางเศร้า สาวสู้ทนรอฝนรอคอยข่าวคนลาเรือลำเรือลงน้ำที่คงเป็นสาวอุบลแล้ว
ไอ้เอ้ยคนเป็นไอ้มาได้ยังคำมอน ก่อนทางบ้านสาวบึงพลาใจ แล้ว เอ้ยคนจริงใจจะคำจะจอได้ลอยได้คำเดียวละอ่อนได้ของนางดังมาสาวบางคนก็ใจเวียนว่า บ่มีคำสอน
ถ้ารักแล้วอย่าทำลายน้องได้ไหมนับลงเมื่อไรแล้วจะมา ถ้ากล้ารักจากนั้นสาวพลา
ไอ้เอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันจ้อจ้อ สนอคอยใคร ให้ไผเขาได้ลือ เอ้ยสาวร้อยเอ็ดอยากกินข้าวหัวปลาสาวโคราชอยากกินข้าวหัว ตั้งคอยทำสิขอลาลงแล้ว บัวลูกยังรอ
ให้รางวัลได้นะคะไม่ต้องเกรงใจน้องแม่รักหนูนะ เอ้า ไม่ต้องเกรงใจ เกิดเป็นไก่ก็ต้องชนเกิดเป็นหมูก็ต้องสู้สวมหัวใจไก่ชนต่อเลยค่ะ